โพสต์ยังไงให้มีการเข้าถึงที่ดีกว่าเดิมนะคะ แนะนำให้ขั้นแรกนะคะ โพสต์ข้อความ แล้วก็ต่อมาผ่านไปสัก เว้นระยะห่างตามเหมาะสมในแต่ละช่อง บางช่อง สิบห้า นาที บางช่อง ยี่สิบ บางช่อง สามสิบ นะคะ แต่ถ้าหลักเกณฑ์หลักๆก็คือจะอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อโพสต์นะคะ หลังจากที่ลงข้อความเสร็จให้ลงภาพนิ่งนะคะ แล้วก็สลับมาเป็นคลิปสั้นคลิปยาว และก็สตอรี่นะคะ สลับกันนะคะ เราจะไม่ลงแบบว่าคลิปสั้นรัวๆ รูปภาพรัวๆ และก็ข้อความรัวๆนะคะ เพื่อ อะไรนะคะ เพื่อเพิ่มค่าการเข้าถึงนั่นเองนะคะ ทำให้ระบบเปิดค่าการมองเห็นให้กับโพสต์ของเราที่มันไม่ซ้ำกันนะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งหลักค่ะไม่ซ้ำ เวลาผู้ที่เขาเข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ก็จะเกิดความว้าวไม่เบื่อหน่ายนะคะ โอ้ยคลิปอีกแล้วคลิปอีกแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันเนี้ยเป็นเทคนิคที่จะทำให้ยอดวิวของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ หลักการนี้นะคะ ทำแล้วนะหลายๆคนปังมาก ซึ่งข้าวปุ้นก็เริ่มทำตามหลายคนที่เขาบอกมา เพราะว่า เราต้องลงให้ครบทุกช่องทางอยู่แล้วนะคะ ทั้งห้าช่องทางไม่ว่าจะเป็น รูปภาพข้อความสตอรี่คลิปสั้นคลิปยาวนะคะ คราวนี้เราก็ลงไปเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญที่สุดนะคะในการลงในแต่ละโพสต์ เราจะต้อง ดูเวลาที่เหมาะสมเหมาะเจาะและที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเราจะต้องไม่ทำผิดกฎผิดเกณฑ์ในนั้นนะด้วยนะคะ เพราะเวลาถ้าเราไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์เนี่ยมันก็จะทำให้เรานะคะมีค่าการเข้าถึงที่ดี ก่อนที่เราจะโพสต์เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนสักสี่ห้าหลังก่อนนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นของช่องของเรานั่นเองนะคะ คราวนี้เราก็ โพสต์เสร็จเราก็ไปทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นได้นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมีอย่างอื่นทำนอกจากการที่เราทำงานเป็นครีเอเตอร์แล้วถูกไหม แล้วปุ๊บเข้ามาเมื่อเพื่อนมาคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราเราก็มาตอบคอมเมนต์ที่บ้านของเรานี่เองนะคะ และหลังจากนั้นจะทำถี่อย่าทำถึง <laughs> อ่าอย่าทำถี่มากเกินไป หลังจากนั้นก็อาจจะออกไปเยี่ยมบ้านเพื่อนสักแป๊บแล้วก็กลับมาในระบบก็มาลงคลิปลงโพสต์ต่อๆไปได้เลยนะคะ เอ่อข้าวปุ้นมองว่าการที่เราลงแบบเรียลไทม์แบบไม่ตั้งเวลา มันจะมียอดการเข้าถึงที่ดีมากกว่า แต่สำหรับบางคนที่เขายังมีงานประจำอยู่ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะคะว่าเขาจะจัดสรรเวลายังไงนะคะ ถ้า ทุกคน จัดสรรเวลาของตัวเองได้ก็จะดีมากๆนะคะ เพราะการเป็นครีเอเตอร์สิ่งเดียวที่จะต้องมีสิ่งเดียวเลยนะคะ ที่ต้องมีคือความขยันอดทน สม่ำเสมอ เนี่ยค่ะ สิ่งเขาเขาเรียกว่ามีความความเป็นวินัย ความมีวินัยในตัวเอง ถ้าเราทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ไม่ทำไม่ได้อะไร ท้อถอดใจไม่มีวันสำเร็จแน่นอน คนที่เขาสำเร็จมาเขาก็เริ่มมาจากศูนย์ กว่าเขาจะเป็นหนึ่งร้อยเหรียญกว่าเขาจะ ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหาต่าง จะต้อง ผ่านทุกอุปสรรคมาเหมือนกันนะคะ ดังนั้นการที่เราไม่ท้อไม่ถอดใจอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะกำลังใจจากตัวเองสร้างเขาไว้ค่ะ และก็ที่สำคัญเลยเราต้องรู้จักพัฒนาคอนเทนต์ พัฒนาคอนเทนต์จนกว่าจะมีคนมาแชร์คลิปแชร์โพสต์ของเรา การที่คนมาแชร์คลิปแชร์โพสต์ของเราแสดงว่าคอนเทนต์ของเราดีมีคุณภาพในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เห็นไหมคะหลายๆช่องเขาจะมียอดแชร์เป็นหลักร้อยเป็นหลักพันเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะ ถ้าวันนี้เรายังไม่มียอดแชร์แบบนี้นะคะ เราต้องเร่งพัฒนาคอนเทนต์ เร่งออกมาทำคอนเทนต์ ออกมาทำคลิปวิดีโอส่งให้ระบบนะคะ เพื่อให้ระบบพิจารณา ใครจะดูไม่ดูนะคะ แต่ระบบดูความขยัน ความส่งงานของเราอยู่ตลอดเวลานะคะ คือ จะมาบอกกล่าวนะคะว่าในระบบอะเขาพุ่นได้อยู่ที่เป็นเก้าเหรียญกว่าแล้วนะตอนแรกแล้วก็ เหรียญลดลดลดมา แต่พอเขาประมวลผล เดือน กรกฎาคมที่ผ่านมาได้อยู่ที่เก้าเหรียญซึ่งมันก็ ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจระบบ ดีเท่ากับเดือนนี้ พอเราทำเยอะเราศึกษาเยอะๆเราเรียนรู้เราอยู่ในระบบเยอะเราจะเริ่มรู้เทคนิครู้วิธีการถ้าเมื่อใดที่ลด มันช่อง dashboard อะ หลายๆคนบอกว่าไม่มีผลแต่ข้าวปุ้นเห็นนะคะว่ามันมีผลต่อยอดเหรียญของข้าวปุ้นค่ะ มีผลเพราะว่าถ้าวันนี้เราทำสิบห้าโพสต์พรุ่งนี้เราทำแค่สิบโพสต์มันจะมีผลช่อง dashboard มันจะเริ่มแดงทันทีค่ะ มันจะเริ่มแดงทันทีแต่อาจจะยังแดงไม่มากแต่ถ้าเราอ่ะมะรืนนี้อีกเหลือห้าโพสต์อย่างเงี้ยมันก็จะแดงอีกค่ะทุกคนแดงคือประสิทธิภาพที่เราลดงานลง เขียวคือประสิทธิภาพงานที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นที่เพิ่มขึ้น หรือมีความสม่ำเสมอทุกวันสิบห้าโพสต์ทุกวันยี่สิบห้าโพสต์คนที่เขาได้พันเหรียญค่ะทุกคนเขาโพสต์วันละ สามสิบถึงสี่สิบโพสต์ จริงๆค่ะข้าวปุ้นไปส่งมาแล้วนะคะ แล้วเราจะพัฒนายังไงแล้วเราจะเอาอะไรมาลงนี่คือสิ่งที่เป็นการบ้านของเราหลายๆคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองถ้าเราว่างเราลงตอนไหนเราคิดคอนเทนต์ไว้ตอนไหนเราเขียนสคริปต์ไว้ตอนไหน มือใหม่มือเก่าสามารถพัฒนาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดค่ะ ไม่มีใครที่ทำไม่ได้หนึ่งคนทำได้เราก็ทำได้หนึ่งคนเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนได้ด้วยการที่เขาคิดด้วยความมีวินัยของเขา ถ้าเรามีวินัยและเรามีวิธีการคิดที่ถูกต้อง เราก็จะเป็นหนึ่งในคนสำเร็จนั้นได้เช่นเดียวกัน หลายคนเขาได้เครื่องมือก่อนข้าวปุ้นแล้ว แต่เขาถอดใจเหรียญไม่วิ่งไม่ไม่คือเขาอาจจะแบบว่าหยุดกลางคันไปแล้ว แต่ยังไม่ปิดโหมดมืออาชีพแต่หยุดโพสต์หยุดทำเมื่อมีการหยุดโพสต์หยุดทำนะคะ เหรียญมันก็ยิ่งลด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 ลง นี่เป็นที่มาของทำไมเหรียญลดอ่ะถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วเราจ้างลูกน้องมาอย่างเนี้ยนะคะ แล้วบังเอิญว่าลูกน้องของเราไม่ทำงาน เราก็ต้องลดอัตราค่าจ้างที่จะให้ลูกน้องถูกไหมคะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเรามีลูกน้องที่ขยันขันแข็งนะคะทำงานส่งระบบทุกๆวันอย่างนี้ค่ะ เราก็อยากที่จะให้เหรียญและที่สำคัญพอขยันมากๆเขาก็จะส่งโบนัสมาให้เราข้าวปุ้นยังไม่ได้โบนัส แต่ว่ารู้สึกว่าอีกไม่นานนี้แหละค่ะที่จะได้โบนัส เพราะว่าคิดว่าจะต้องขยันให้มากกว่าเดิมแน่นอนค่ะระบบ <laughs> นี่มีอุปสรรคนะคะ แมงหวีแมงอันเนี้ย มาจากไหน <laughs> หน้าผลไม้อ่านะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้นะคะ คงเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนทั้งมือเก่าและมือใหม่นะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และก็แวะทักทายคอมเมนต์กันนิดนึง ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากข้าวปุ้นนะคะ ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ